รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชิประบบไฟให้กับ Garmin Edge830 นะครับ เครื่องนี้ตอนแรกที่อาการส่งมาก็คือเปิดเครื่องไม่ติดชาร์จไฟไม่เข้านะครับ ตอนนี้กลับมาเปิดเครื่องติดชาร์จไฟเข้าสายชาร์จของลูกค้าก็ปกติดีนะครับ สาเหตุนะครับก็คาดว่า ขาดการดูแลที่สายชาร์จนะครับ ก็เลยส่งผลให้ช็อตนะครับ แต่สายชาร์จก็ทำความสะอาดให้แล้วนะครับ ก็ชาร์จไฟได้ปกตินะครับนี่นะฮะ GPS ก็ทำงานได้ตามปกติตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อย ถอดสายชาร์จนะครับนี่นะฮะก็ใช้พลังงานแบตเตอรี่ทำงานได้ตามปกติ การทัชสกรีนนะครับ เลื่อนซ้าย เลื่อนขวาเลื่อนซ้ายก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ นี่นะฮะ ก็ทัชสกรีนทำงานได้นะครับ ปกติ ปุ่ม Start นะครับ ปุ่ม Lap ก็ทำงานได้ตามปกติพร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า ก็ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมถึงข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดก็คือจะไม่สามารถนำไปปั่นลุยฝนได้อีกนะครับ แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวได้ตามปกตินะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์เราก็ใช้อะไหล่Garmin แท้ 100%นะครับ อันนี้ต่อสายชาร์จก็ขึ้นสถานะการชาร์จนะครับ กินกระแสไฟชาร์จได้ตามปกติ ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ